เกมเริ่มเลยครับ สีแดง คุยกลางหรือว่าศิษย์เก่าบึงมาน สีขาวสิทธิพรเอครับพินิจ พินิจมาให้กับ หมายเลขยี่สิบสามครับยี่สิบสามสิทธิพรเอก็คือ แบทมาไดการสะอาดครับ สุรชาตินพดลทุ่มขึ้นหลังมา ให้กับนพพลนทีประสิทธิพรครับคืนหลังมาให้สุรชาติ สุรชาติปล่อยเข้ากลางให้นัดดนัยการสะอาดออกซ้ายมาให้กับ โอ้หมายเลขมองไม่เห็นครับ ได้ไหมศิษย์เก่า อ๋อ เปิดแรงไปครับตรงนี้ออกครับ เขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์ด้วยใส่เบอร์ด้วยนะครับ นพพลนทีประสิทธิพร จบวิศวะสถาปัตย์นะเนี่ยหมายเลขยี่สิบห้าเป็นยาโทนะครับเนี่ย ของสิทธิพรเอเนี่ย นันดนัยการสะอาดออกขวามาให้กับพินิจพจพลนี่เลยครับเจ้าของร้าน หางกระต่าย สปอร์ตฮะ อยู่ตรงร้านบวรกิจนะหางกระต่ายมีสองร้านนะครับตรงสี่แยกวัดป่า ไม่รู้ว่าย้ายไปยังไม่รู้สันติยังอยู่ไหมร้านทั่วไทยสปอร์ต ยังอยู่นะอ่า มีสองร้านครับโอ้ยเจ็ดสิบทีเนี่ยไปสั่งซื้อได้เลยสองที่เนี่ย ทั่วไทยสปอร์ตอยู่ตรงสี่แยกวัดป่าทางกระต่ายสปอร์ตอยู่ตรงร้านบวรกิจ ทีมแถวนี้ส่งเสริมกันจะได้ ส่งเสริมกีฬากันต่อเนื่องเป็น ทอดๆไป หมายเลขสี่ได้บ้างครับศิษย์เก่าบึงมาน ทรงวุฒิ จีนเพชรหรือปิ่นเพชรเนี่ย สิทธิพรสุริชาตินพดลเก็บเข้ามาให้กับ หมายเลขสี่ของ สิทธิพรก็คือพานุวัฒน์ชัยยอดครับแม่ จากกองหลังไปเล่นกองกลางครับ เสร็จรายการนี้พิมพ์คำว่าฟุตบอลบึงมานครับครั้งที่สิบแปด จะได้เห็นดูฟุตบอลย้อนหลังในวันพักผ่อนวันหยุด ฟุตบอลบึงมานครับครั้งที่สิบแปดตอนนี้ลงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคู่แล้ว ข่าวมือวัชรพงษ์ไพโรจน์ครับผู้สาวประตู สิทธิพรเลย สุรชาติ อ่าไม่ใช่สุรชาติครับหมายเลขหนึ่งออกขวามาให้พินิจโคชพล พานุวัฒน์ชัยยอดออกบอลลงได้ครับพานุวัฒน์ เข้ากลางมาไม่ผ่านกองหลังของศิษย์เก่าบึงมาครับเดี๋ยวศูนย์ต่อศูนย์นะครับครึ่งเวลาแรกรุ่นประชาชนทั่วไป มาที่นพพลนาทีประสิทธิพรออกขวามาให้พินิจโคชพล ให้สั้นไปที่ณัฐดนัยออกขวามา ให้กับหมายเลขสิบสามครับศิริวุฒิพิงศิริ เข้ามือสาวตัวฝั่งโน้นครับ พรหมิน อยู่พ่วงนะ ตัดได้ทางวราเทพลอยกสิกรรมครับยังได้บอลอยู่ไหม เดี๋ยวพินิจเข้ามาบล็อกมาครับพินิจโคชพล พินิจโคชพลโอ้ลูกนี้พานุวัฒน์มาคืนที่ พิศิริวุฒิเยี่ยมมาพานุวัฒน์ชัยยอดมีการฟาวเกิดขึ้นครับตรงนี้ โอ้ใกล้เขตประตูเลยครับเนี่ย ระยะ อันตรายครับเนี่ย มีหมายเลขสี่ศิริวุฒิพิศิริกับ ยิงอ๋อติดกำแพงครับพานุวัฒน์ชัยยอดครับ พานุวัฒน์
เออเออ
ย้อนคืนหลังมาตั้งต้นใหม่ที่ นพพลนะออกซ้ายไป
อู้ล่วงล่วง <laughs> ใจไม่ดี
<laughs> พินิจโคชพลออกขวามาพานุวัฒน์จับไม่อยู่ครับ
ใจไม่ดีเลยเหรอเออตกตกตกอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ขอบอลด้วย
อ่าขอไม่ได้ยืมได้ อ่ะคู่ต่อไปเป็นสิ่งไหนแล้วแล้วเนี่ยท่าน
คู่ต่อไปเตรียมตัวแล้ว
เออ
สนามนี้จบจากสิทธิพรเอก็เป็นคลองพิไกร เฮ้ยกับคลองพิไกรยังไงกันเนี่ยทีมผิดปะเนี่ย
ของไพ่แกก็
คลองไพรอ่ะ
<laughs>
คลองไพรคลองไพรกับคลองพิไกร คลองไพรกับคลองพิไกรครับรุ่นประชาชนทั่วไป เขียนใบส่งรายชื่อเลยทุกทีมที่มา
เส้นมันอ่อนครับ
เขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์
จริงอ่ะก็ว่าดิ
มาแล้วครับศิษย์เก่าบึงมานเจอกับนพพลครับ
ชุด
นพพลให้ไปที่ณัฐดนัยการสะอาดณัฐดนัย มาให้กับศิริวุฒิ เอาพานุวัฒน์ชัยยอดครับ วัดขึ้นหลังมาให้สุรชาตินพดล สุรชาติขอคืนมา อยากได้บอลอยู่ไหม ได้ทุ่มครับศิษย์เก่าบึงมาหรือว่าคุยกลางครับ คุยกลางประวิตรรอดกสิกรรมครับเอาไม่อยู่ครับตรงนี้
ศูนย์หนึ่ง
ประวิตรรอดกสิกรรมสกัดออกไปอีกครับหมายเลขสิบ สิทธิพรเอสีขาวครับยัง
เอา
ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ
ทีมเอชนะไปแล้วเหรอนอมอเตอร์ ว้าจริงนะเนี่ยผู้จัดการมาป่ะ
ฝั่งนี้ก็ลางหมูครับเสื้อสีเหลืองกับเสื้อสีส้ม ก็คือหนองสโหนครับส้มคาด
อืม
คลิปน้ำเงิน
เอาไปไป
มาดูฝั่งนี้บ้าง ไอ้หนูส่งบอลหน่อย มีการฟาวเกิดขึ้นครับ ผอ.ก็ยังนั่งให้กำลังใจนักกีฬาอยู่ครับ เรื่องเรื่องชอบบอลด้วยนะเคยเล่นบอลมาก่อนระดับเขตด้วยผอ.อารันหนองหลวง
เนี่ยจรันนะ
จรันอารันหรืออารัน
จรันพยม
อารันพโยมอ๋อโทษที
อ๋อเดี๋ยวก็
อ่า นึกว่าหลับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยอกพี่หยอก
เล่นฟุตบอลระดับเขตมาแล้วครับ ไม่ธรรมดานะ ฟุตบอลรายการนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยถ้าผอ.ไม่อนุมัติคนเดียวเนี่ยจบเลยครับ มีนะบางโรงเรียนก็ไม่ให้จัดกีฬามีนะ มีนะทำเป็นเล่นไป ตอนนี้ส่งเสริมมาสิบแปดปีแล้ว สิบแปดครั้งแล้ว พานุวัฒน์ชัยยอดครับคืนหลังมาให้พินิจพจพล พินิจให้ดัตนัยไหลต่อไปสุรชาติ สุรชาตินพดล มาให้ศิริวุฒิพิศิริฝากมาแถวสองนัดนัยล็อกเข้าซ้าย ไหลต่ออีกทีให้ สุรชาติโอ้โห พินิจ อยากได้บอลอยู่ครับสิทธิพรเอ มาให้กับพินิจออกซ้ายไปให้ศิริวุฒิพิศิริ สุรชาติเบิ้ลมาศิริวุฒิไม่ได้ครับศิษย์เก่าบุญมาเข้ามาพัวพันอยู่ คืนหลังมาตั้งต้นใหม่ที่นัดดนัยเคาะคืนมา นพพลนาทีประสิทธิพร คืนหลังไปทีให้นัดดนัยการสะอาด ยังได้บอลอยู่ครับของบอลได้ ต่อเนื่องครับจังหวะนี้ พานุวัฒน์ชัยยอด ฝั่งนี้ก็สีเหลืองลางบัว
มันมาซ้อมเมื่อวาน มันมาซ้อมเมื่อวานนี้
หมายเลขสิบในประวิตรรอดกสิกรรมครับ เปิด เอาได้บอลครับของหมายเลขสี่แต่โมฟาวแม่ตรงนี้ ใกล้โอ้โหเกือบไปครับ
มันมาซ้อมเมื่อวาน
โอ้โห โตมาทีเกือบได้ผลเลยครับหมายเลขสี่ ทรงวุฒิปิ่นเพชรครับ แต่มุมของทางฝั่งทีม คุยกลางหรือว่าศิษย์เก่าบึงมาครับ ศิษย์เก่าบึงมา ในโปรแกรมก็คือทีมคุยกลาง เปิดมาเอาบอลลงเลยไว้พันวัดบัง บอลออกไปครับ วัชรพงษ์ไพโรจน์ครับผู้รักษาประตูของทางฝั่งสิทธิพรเอ
ครูพี่เอเลย
อ่าครับ ผู้ตัดสินอมังคยาป่านวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกผลปรากฏว่า เสมอกันอยู่ครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์สีขาวสิทธิพรเอสีแดงศิษย์เก่าบึงมานเดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังต่อครับ
ได้ไปครึ่งแล้ว
อะไรนะ สองศูนย์เหรอ สองศูนย์เหรออ้าวโทษทีโทษทีแล้วใครบอกผมศูนย์ศูนย์เนี่ย อ่าสองศูนย์ครับอ่า มองมัวแต่คุยกันขออภัยด้วย สีขาวครับ นำสิทธิพรเอครับโอ้โห
อีกคนนะพี่